กำลังมองหาคอนโดสำหรับการลงทุนกันอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้เรามีข่าวดีจาก Riviera Group ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดที่สร้างเสร็จแล้วหรือคอนโดที่กำลังก่อสร้างสำหรับการลงทุนระยะยาวนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ location ใกล้ทะเลค่ะ แล้วก็สะดวกสบายมาก ๆ เลย ราคารวมเฟอร์นิเจอร์พร้อมการตกแต่งแบบโชว์รูมเลยค่ะ ตัวเลือกห้องพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว กับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ วางดาวน์แค่ ห้าแสน บาทก็เป็นเจ้าของได้เลย ผ่อนดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบหก เดือนกับทางโครงการค่ะ พร้อมกับทางเลือกยื่นกู้กับสถาบันการเงิน ส่วนกลางมาตรฐานโรงแรม ห้า ดาว ทางเลือกทั้งตึกแบบ High Rise และตึกแบบ Low Rise แล้วยูนิตดีๆนะคะ ก็เหลือไม่มากแล้วค่ะตอนนี้ ติดต่อ Condo Connection สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ